สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ มาพ้อกับช่องอรนิวพาเพลินเด้อครับ เด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ มื้อนี้สิลาบไก่งวงเด้อครับ เด้อนี่ ลาบหรือก้อยล่ะอ้าย
ลาบลาบ
ลาบเนาะครับเนาะ
Okay.
ลาบสุกครับ โอ้ไก่งวงของแท้เด้อครับนี่เด้อบ่แม่นนกกระย่างเด้อ เออ นี่ครับ เทปกระทะซอสมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะครับเนาะหลังจากลกขนแล้วแล้ว ขั้นตอนการชำแหละเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่ครับ โอ้ปาดเหนียงก่อนเด้อพี่น้อง กินหยังกัน
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกล้วนๆครับ นี่ครับเป็นมืออาชีพเนาะครับเนาะสำหรับเรื่องไก่ยกให้เพิ่นครับ มืออาชีพเรื่องไก่งวงอ่า <laughs> เสพกระทะสอดเนาะครับ <laughs> เหตุงานใดสอดงานนั่นครับกระทะโอ้ย โอ้จกเอาเลยครับผมเครื่องในบ่ได้ปาดยาก สุดยอด
เสร็จ
เครื่องในเฮาสิบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ้าบ่
โอ้ เซฟบอกว่าบ้าบ่ ตับเฮาก็สิบ่เอาเด้อพี่น้อง
เอา
<laughs> เอาอยู่ครับ เออจำแล้ว
ตามเราเลยนะครับผมจะได้เนื้อเยอะครับ
เออ นี่ครับวิธีการชำแหละครับผม
เซฟของแท้
เออ มีดก็น่ากลัวบ้างนะครับ สีแหลม
เดี๋ยวเป็นยังไงกันนะครับเด้อไป
ๆเออเป็ดกับไก่ก็เห็ดสูตรเดียวกัน กระดูกกระซับเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปีก ซับ เก็บไปต้มเนาะครับ ต้มไก่งวง ผู้ต้มไก่งวงก็ต้มเด้อครับผู้เด็ดปีกตะกะแตนก็เด็ดไปบัด
Okay.
ธุรกิจเยอะครับช่วงนี้ธุรกิจเยอะ
เอาเด็ดไปลูกเด็ดไป เด็ดหลายอย่าง เมนูนี้เพิ่นว่าลาบมักเฟืองเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อไก่งวงลาบมะเฟืองเพิ่นว่า เออ <laughs> ไปเก็บ เอ้ยสมพิตนาย <laughs> สมทะลุโลก <laughs> ถือใจแห้งครับ
ว้าย
หอมเป็นกระเทยเลย
ซื้อไก่งวงแถมบักเฟืองเด้อครับเด้อ
มะเฟืองนี่ต้องขึ้นต้นเก็บเอง
โอ้ยผักใส่ไปเลยเด้อครับเด้อไก่งวงกับบักเฟืองเด้อครับ
โอ้โหกินได้บ่บุนี่
เอ้ยสมแห้งครับ โอ้ผักแล้วก็คั่นเลยเนาะครับ คั่นให้มันเข้ากันกับบักเฟืองเนาะ
ครับ
โอ้สมคักอยู่เด้อนี่
สมปิลิต บ่บาด
เออลาบเด้อพี่น้องเด้อนี่ ปัก เนื้อใส่หมักเฟืองเรียบร้อยเท่ากับมาลวกเนาะพี่น้องเนาะ ตักน้ำต้มนี่แหละครับลวกครับผม คือบ่ขั่วลวดเลยครับให้มันแล้ว
ลวกเอาเลย บ่ครับมันสิสุกแห้งพวก
โอ้ต้องลวกพอดีเนื้อเนื้อมันสะดุ้งเนาะครับ
แม่นครับ
อืม โอ้เพิ่นมีวิธีสูตรเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อ คำผู้ใดมีไก่งวงไก่หยังอยู่บ้านก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับสูตรนี้ หามันแซ่บ
อันนั้นมันบ่ไหว
อืม อันนี้น้ำสองครับลวกรอบสอง คำขัวเอาเลยเพิ่นว่ามันสุกโพด รสชาติความหวานของเนื้อไก่มันก็สิบ่เหลือเนาะครับเนาะ อันนี้มันก็สิ พอดีแซ่บเพิ่นว่า สูตรเพิ่นเนาะ สูตรนี้มาแต่มุกดาหารพู้นเด้ครับพี่น้อง มาใกล้เติบข้ามเทือกเขาภูพานมาเลย
เอาเลยบ่
เครื่องในเด้อ หั่นใส่ลาบเด้อ สุดฝีมือครับมื้อนี้ หลังจากมื้อนี้แล้วก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดอีกเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อได้รักได้พุ่นละ เมื่อได้เจ้าของเหล้าเขาบ่อยู่พุ่นละ
<laughs> มึงอย่าเผลอ
เจ้าของโกบเฟื่องบ่อยู่พุ่นละแม่ประกูดครับ เป็นไงครับ
ใส่เครื่องในแล้วครับเออ
พริกครับ
พริกผงครับผม
ขาดว่าอะไรครับ ผงนัวครับ
ผงนัวครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หน่อยบ่แซ่บเลย
อ่า
<laughs> สูตรนี้ต้องใส่หลายไปก่อนข้าวคั่ว เยื่อ
พริกผงอีกนะครับนี่
พริกครับ จัดไปเลยครับพริกผงนี่
เขาบ่ต้องย่านครับ เขาซื้อแล้ว
สมบ่ไอ้มีรสสมน้ำบ่
สมแน่นอนครับพอใส่ขันใส่บักเฟืองครับแน่นอนสมเขาบ่ต้องใส่ครับ
โอ้ยสุดยอดดีพี่
ตอนนี้
ซิมเลยครับเซฟรักซิมเลย
ก็อันใหญ่แท้
เออเซฟกระทะซอส โอ้ย
บ่เสียไปโรงพยาบาลครับ แน่นอนของเพิ่น
แน่นอนครับเรียบร้อยครับผม กับลาบไก่งวงนะครับลาบมะเฟืองไก่งวงครับผม ครั้งแรกนะครับ สูตรแซ่บเด้อพี่น้องเด้อจำไว้ดีๆสูตรนี้ ครับผมขอโตไปกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่พี่น้องลาบไก่งวงเฮาแซ่บบ่ครับ เออสุดยอดเลยครับผม กินกันหลายๆคนเด้อพี่น้องเด้อนี่กินกันหมดตลาดครับ
ต้มไก่ตอก
เออ ลาบไก่งวงลาบไก่งวง วงหนึ่งแล้วต่ออีกวงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ย เรียบร้อยครับ
อาจารย์ นี่ลองชิมปลาขาวๆนี่เบิ่งเด้อ เราบอกว่ามันเป็นยังไง เออยังสิบอกดอก
สุดยอดแซ่บเลยเด้อาจารย์
อ๋อสูตรที่สิหลายเหรอร้อนมัน
ลาบไก่งวงครับมื้อนี้
แซ่บ
สุดยอดเมนูเลยครับ